เรื่อง เมษาผจญภัยในตลาดใหญ่ เช้าวันเสาร์ที่สดใส เมษาตื่นเต้นสุดๆ เพราะวันนี้จะได้ไปเที่ยวตลาดใหญ่กับคุณแม่ ตลาดเต็มไปด้วยสีสัน เสียงดังเจี๊ยวจ้าว และกลิ่นหอมชวนน้ำลายไหล เมษาจับมือคุณแม่แน่น เดินสำรวจไปทั่วตลาดด้วยความสุข ขณะที่คุณแม่กำลังเลือกซื้อผัก เมษาเหลือบไปเห็นร้านขายของเล่นไม้แกะสลักรูปสัตว์น่ารักน่ารักเต็มไปหมด เมษาเพลินกับการมองดูของเล่นเหล่านั้น จนมือที่เคยจับคุณแม่ไว้ ค่อยๆหลุดออกไปโดยไม่รู้ตัว เมษาเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง อ้าว คุณแม่หายไปไหนนะ เมษาหันซ้ายหันขวา มองหาคุณแม่แต่ก็ไม่เจอ เมษารู้สึกใจหายเล็กน้อย ตลาดที่เคยสนุกสนานกลับดูวุ่นวายและน่ากลัวขึ้นมาทันที แต่แล้วเมษาก็นึกถึงคำที่คุณแม่เคยสอนไว้ว่า ถ้าหนูหลงทางให้ยืนอยู่กับที่นะลูก อย่าเดินไปไหน เมษาหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ แล้วยืนนิ่ง ๆ อยู่ตรงนั้น เมษาลืมตาขึ้นมา มองหาสถานที่ที่ปลอดภัยและสังเกตได้ง่าย เมษาเห็นร้านผลไม้ร้านหนึ่งที่อยู่ไม่ไกล มีผลไม้สด สีสันสวยงาม วางเรียงรายอยู่เต็มไปหมด เมษาตัดสินใจเดินไปยืนอยู่ใกล้ๆร้านผลไม้นั้น เมษาจำได้อีกว่า คุณแม่บอกให้มองหาผู้ใหญ่ที่น่าไว้ใจ เช่น พ่อค้าแม่ค้า หรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เมษาเห็นคุณป้าเจ้าของร้านผลไม้กำลังจัดเรียงผลไม้อยู่ คุณป้าดูใจดีมากๆเลย เมษาเดินเข้าไปหาคุณป้าอย่างกล้าหาญแล้วพูดว่า คุณป้าคะ หนูหลงทางค่ะ หนูชื่อเมษา คุณแม่หนูชื่อ เมษาพยายามนึกชื่อคุณแม่ และเบอร์โทรศัพท์ที่คุณแม่เคยบอกไว้ คุณป้าใจดีรับฟังเมษาอย่างตั้งใจ แล้วบอกว่าไม่ต้องกลัวนะลูก เดี๋ยวป้าช่วยหาคุณแม่ให้ คุณป้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาคุณแม่ของเมษาตามเบอร์ที่เมษาบอก ไม่นาน คุณแม่ก็เดินมาถึงร้านผลไม้ คุณแม่เห็นเมษาก็รีบวิ่งเข้ามาสวมกอดเมษาแน่น เมษากอดตอบคุณแม่ด้วยความดีใจและโล่งใจ คุณแม่ขอบคุณคุณป้าเจ้าของร้านผลไม้ใหญ่ เมษาดีใจมากที่ได้เจอคุณแม่ และเรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า การมีสติ ไม่ตกใจ และรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรเมื่อหลงทาง เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ตั้งแต่นั้นมา เมษาไม่เคยหลงทางอีกเลย เพราะเมษารู้จักดูแลตัวเองได้แล้ว